สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายเสือขวดทุกคนครับ วันนี้นำพาแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางตำลาววันนี้ของเจ๊เอี้ยงครับพี่น้องเด้อ รูปแบบแนวทางงวดที่ผ่านมาสะดุดอีกแล้วพี่น้อง FC หลังจากรอบก่อนนี่มาเต็มเลย <coughs> วันจันทร์นี่เข้าทุกช่องทางครับพี่น้อง FC แต่ว่ามือวันพุธที่ผ่านมา กะขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทุกท่านสะดุดนิดนึง มื้อนี้ก็ไปตามต่อครับพี่น้องรูปแบบแนวทางตำลาวเจ๊เอี้ยงจะออกมาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบอ พี่น้อง FC เพิ่นให้ไม่ไปเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้อง FC ครับ พี่น้องระวังเลยเด้อพี่น้อง FC มิจฉาชีพหลายหลายพี่น้องทั้งหน้าเพจหน้าเฟซเยอะนี่ โอ้ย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 อันตรายหลายพี่น้อง FC เสมอนี่ เอาหน้า แอดหน้าเจ๊เอี้ยงไปเฮ็ดทั่วทิศทั่วแดนหลายก็ได้ เรียกคนเข้ากลุ่มพี่น้องเด้อโปรดระวังครับพี่น้อง FC อย่าไปหลงเชื่อเป็นเด็ดขาดมิจฉาชีพ แม่นผู้ใดแต่ยาที่เฮาบ่ฮู้จักทักไปหาพี่น้อง FC แต่ยาเข้าไปกดอิหยังเป็นเด็ดขาดแจ้งเตือนข่าวไว้พี่น้อง FC ช่วงนี้เขาถือกันหลายแล้วจะเอาง่ายๆว่าทางทีมงานบ่เคยว่าสิทักไปหาแฟนคลับแฟนช่องเด้อ แล้วก็ โปรดระวังครับพี่น้องแม่นหนาแอดหรือว่าหนาเจ๊เอี้ยงก็อย่าทักไปหาพี่น้องก็อย่าไปหลงเชื่อเป็นเด็ดขาดพี่น้อง FC มิจฉาชีพมันเฮ็ดเป็นอาชีพตัวแดนได้ซุมื้อนี้ อันตรายหลายพี่น้อง FC คนเฮาแห่งลำบากแห่งลำบนอยู่พี่น้อง FC ก็เฮ็ดเป็นอาชีพตัวแดน โปรดระวังมิจฉาชีพหลายหลายพี่น้องทั้งหน้าเฟซหน้าเพจก็ได้ มื้อนี้ก็ไปตามต่อคือเก่าล่ะครับรูปแบบแนวทางตำลาวมีหยังจะสิลงเบอร์โทรให้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะ ตามทีมงานกันไปครับไปบอกไปจากกับเจียงครับ สวัสดีเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC ครับมาแล้วพี่น้อง FC ตำลาววันที่วันศุกร์ เนาะ
สวัสดีค่ะ
ขนาดช่อง YouTube
สวัสดีทางช่อง YouTube ค่ะ ทางช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประสบโชคค่ะท่านผู้ชม สาย FC ทางช่องYouTube บางคนก็จะเข้าใจที่แอดอธิบายเนาะคือสายงบน้อย งวดที่เมื่อคืนนี่คืนวันนี่ก็เข้าที่สายงบน้อยคือ กันที่65 6กับ9เป็นตัวเดียวกันค่ะแอดกับเป็นสายงบน้อยแอดบอกเสมอว่าแอดเป็นสายงบน้อย คือเอาเด่นชนเด่นมามันก็ได้กินค่ะท่านผู้ชมได้กินมาบ่อยกว่าที่เฮาเฮ็ดอันนั้นอีกค่ะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่เด่นชนเด่น เข้าที่ตัวรองคือ65ค่ะกันที่95นี่เห็นบอกมา95คือเก่าค่ะท่านผู้ชมสายวิ่งสายรูดเข้ากระดานเดียวทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ คือมาสายหา <laughs> เขาเน้นไปที่65มาทั้งสองหาทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ
กอดข้อกันน้ำร่อม
กอดคอกันมาเลยค่ะท่านผู้ชม ส่วนงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ งวดที่ผ่านมาได้สายตารางกระหลุดนะคะท่านผู้ชมสายตารางกระหลุด ส่วนงวดวันศุกร์มื้อนี้ค่ะวันศุกร์มื้อนี้ก็คือ เป็นวันที่11ค่ะ สายวิ่งสายลูดค่ะสายวิ่งสายลูดบนกันล่างค่ะ
7 กับ 8พี่น้องเด้อ
แม่น7 กับ 8ชนที่7ค่ะชนที่7อันนี้ก็มองเป็นแนวทางค่ะเพราะว่ามันชนตัวใดแอดกับวงกลมตัวที่บ่ชนก็มีความสามารถมาได้คือกันค่ะเหมือนงวดที่ผ่านมาเขาวงไปที่6
7 กับ 8วงกลมที่7
6มันก็มาที่5เนาะ เพราะว่าตัวที่ชนกับบ่เสมอไปค่ะที่สิมา
อันนี้
ล่างกันบน
วิ่ง ล่างกันบน5 กับ 6วงกลมที่5ได้พี่น้องเด้ออันนี้เป็นล่างกันบนสายวิ่งสายลูดสายโหดสายนั่นแหละครับพี่น้อง FC
เนี่ยอันนี้คือตัวเด่น ตัวเด่นบางคนก็เอาตัวเด่นของเขาเนี่ยของแอดเนี่ย ไปชนกับตัวเด่นของอีกท่านหนึ่งจังซี่ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมหรือว่ามันมองไปว่ามันเคยจับคู่กันมันเคยมาก็เอาเด่นของเขานี่ไปจับได้ค่ะไปจับได้ ส่วนสายงบน้อยค่ะ
งบน้อยวันนี้ อยู่ที่58 57 68 67ระวัง
กันที่
9 กับ 6น้ำในพี่น้อง FC
กันที่ 7กับ8แล้วก็6กับ5คือเก่าค่ะ อันนี้ก็คือ
5 กับ 6 6 กับ 5
5กับ 5นี่มา6กับ5นี่3งวดเลยเด้ค่ะมานะ
วนอยู่นี่แหละ
ยังบ่ละหลุดจ้าเดียว6กับ5นี่งวดที่มื้อนี้มื้อที่3ละสำหรับ6กับ5เพราะว่ามันเฮ็ดมาได้ก็ได้ตัวเก่าแบบเนี้ย มันก็เลยไปออกตั้งแต่ตัวเก่าก็คือ6กับ5ว่ามันจะออกตัวใดก็บ่รู้หรอกนะคะเนาะ สำหรับสายตารางค่ะ
ตารางมันนี้ครับพี่น้อง FC อยู่ที่8 9 0 4 5 6 8 9 0 4 5 6ตัวเน้นคือตัวที่ขีดใต้พี่น้องเด้อ
ตัวเน้นตัวไหน
8 กับ 4 อุ้ยรถไหลเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้
8กับ 4 ค่ะ8กับ 4เด่นไปที่8กับ4คันร้องกับมองสายคู่ร้องของเราก็มองไปที่9กับ0ก็ได้ อันข่อยมัก9เด้ข่อยบ่มัก8กับ4น้ำเจ้ากลับไปมองที่9กับ0ก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยข้างบนเนี่ย เป็น9กับ0ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นสายรองมันจะมี2คู่นี่แหละที่มาบ่อยที่สุดค่ะท่านผู้ชมมาบ่อยที่สุดก็เป็น2คู่นี่แหละ ส่วนแต่ข้างล่างข้างใต้มันนี่อาจจะเป็นตัวจับก็ได้ สำหรับ สายตารางเนาะค่ะเนาะแอดก็จะว่าฟังสายตารางของกับข้าวรายวันของแอดลงรายวันลงทุกมื้อค่ะท่านผู้ชม ลงทุกวันคือสายเด่นแล้วก็ตัวเจาะและสายตารางสำหรับกับข้าวรายวันกับข้าวรายวันไว้เป็นอย่างก็คือฮานอยค่ะท่านผู้ชมฮานอยมัดรวมค่ะแอดจะเฮ็ดตาราง แอดเฮ็ดตารางไว้ มี FC โทรมาค่ะท่านผู้ชมมาโทรมา ว่าถือทุกมื้อ ส้มตำลาวแอดบ่เข้าก็เข้าคือเก่าเพราะว่า เพิ่นเอาสายกับข้าวรายวัน คือตารางแบบเนี้ยค่ะท่านผู้ชมตารางแบบเนี้ย มันเป็นของกับข้าวรายวันของเงินน้อยฮานอย ที่แอดลงไปค่ะท่านผู้ชมว่า เพิ่นเอามาจับเป็นชื่อลาวคือมันเข้าทุกมื้อเพิ่นบอกแอดแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็แอดก็บ่ได้แนะนำว่าให้ไปเอา อันนี้ก็แต่ความชอบของแต่ละบุคคล มันคนละสูตรค่ะ สูตรตำลาวก็เพราะสูตรตำลาว สูตรฮานอยก็เพราะสูตรฮานอยค่ะ ฮานอยนี่เขาลงทุกมื้อค่ะเขาลงทุกมื้อ แอดก็บ่รู้ว่ามันจะเข้ามื้อใดเนาะ มาเบิ่งที่สายจับคู่ค่ะ สายจับคู่ สายจับคู่ส้มตำลาวบนกันล่างค่ะ
จับคู่บนกันล่างครับพี่น้อง FC อยู่ที่
บนกันล่าง
85 82 85 86 74 78 75วงกลมอยู่ที่86และ75พี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC ครับ
ระวังที่6กับ9นะคะท่านผู้ชมระวังที่6กับ9เป็นตัวเดียวกันค่ะ
พี่น้อง FC
ตัวที่ เขาว่ามา6มันอาจจะมา9ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
อันนี้เป็นบนกันล่าง
แมนสายงบน้อยก็อยู่ที่วง อยู่ที่วงก็คือที่86แล้วก็75ค่ะ86นี่ก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมมันเป็นตัวเด่น มันเป็นตัวเด่น86อาจจะเป็น89ก็ได้ค่ะ ส่วนสายล่างกันบน
ล่างกดบนวันนี้อยู่ที่61 64 69 50 51 54วงกลมอยู่ที่64และ50ครับพี่น้อง FC ระหว่าง9กับ6คือบาทล่ะพี่น้อง
ระวังที่9กับ6เป็นตัวเดียวกันข้างล่างนี่แอดบอกว่า59ค่ะ มันเป็นอย่างว่าที่ท่านใดที่ชอบค่ะท่านใดที่ยังชอบอยู่
มันสิมาตกเราอีกบ่ติ
แมนเพราะว่าในสูตรมันมี59แอดก็ตัดออกคือเก่านั่นแหละค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเอาขึ้นให้เบิ่งว่าท่านใดที่ว่ายังชอบ59อยู่ ก็หยิบได้ค่ะหยิบได้ ท่านใดบ่ชอบพอบ่ชอบแล้วนอก2วันแล้วบ่เอาก็บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดเอามาย้ำให้ฟังว่าถ้ามันเป็นตัวเก่าค่ะท่านผู้ชมถ้ามันเป็นตัวเก่า
เขาเป็นกอมันก็จะเป็นตัวนี้แหละ
แมนค่ะสายงบน้อยค่ะ
ครับ งบน้อยวันนี้งบน้อยตัวเน้นตัววง64 50 86 75ครับพี่น้อง FC งบน้อยพี่น้อง FC
อันนี้สายงบน้อยค่ะสายงบน้อยอยู่ที่ดวงพร้อมค่ะท่านผู้ชม
เห็นบ่เนาะพี่น้อง
อยู่ที่ดวงคือกันค่ะท่านผู้ชม ท่านใดที่อยากได้สายงบน้อยก็มองไปที่ในวง
อยู่ในวง
แล้วก็อยู่ที่ดวงพร้อมค่ะท่านผู้ชม
แต่พอได้เอางบหน่อยนี่จากวัดดวงจะหน่อย
แมนวัดดวงเลยค่ะ
พี่น้อง FC ทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทาง
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้อง FC ครับเจ๊เอี้ยงเป็นแนวทาง แอดเองไปซื้อกลาง หาโชคหาหมานครับพี่น้อง FC เบอร์แรก
ค่ะ
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งค่ะ
มาพอกันอีกครับพี่น้อง
หวังว่าเขาจะได้เฮฮาปาร์ตี้สำหรับให้ได้ใส่สงกรานต์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ส่วนหมานรับด้วยครับ
<laughs> ค่ะ